สวัสดีน้องกีตาร์นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ต่อ
กีตาร์เดินทางมาจากอำเภอไหนครับ
เดินทางมาจากอำเภอกันทรลักษ์ค่ะ
อ่า ตอนนี้มาที่ผาตามุมรู้สึกยังไงรู้สึกยังไงเล่าให้ฟังเล่าความประทับใจให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะความประทับใจนะคะที่ได้มาผาตามุมนะคะเอ่อต้องบอกก่อนเลยนะคะว่านี่มาเป็นครั้งที่สองค่ะ ครั้งแรกนะคะมากับอาจารย์ค่ะ ครั้งนี้ก็มากับอาจารย์เหมือนเดิมค่ะ ความประทับใจที่มาในวันนี้เลยนะคะ ก็คือพระอาทิตย์เลยค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นที่นี่พระอาทิตย์ขึ้นไม่เหมือนที่อื่นเลยค่ะ ปกติเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมคะ ก็จะมีแบบแสงออกแบบประกายประกายแบบนี้ แต่พอมาดูที่นี่นะคะ พระอาทิตย์จะค่อยๆขึ้น แล้วแบบแสงก็จะค่อยๆไล่ขึ้น จนแสงนั้นประกายเต็มดวงของพระอาทิตย์ค่ะ แล้วก็จะทำให้รู้สึกแบบประทับใจมากๆเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่ดีมาก แล้วก็เราได้มาชมนกด้วยที่นี่มีนกแบบสัตว์ป่าพันธุ์ใหม่ที่เราเพิ่งค้นพบเมื่อรอบที่แล้วที่เราเพิ่ง <laughs>
นี่ฉันก็ส่งซิกให้เธอ
อาจารย์ หนูหนูจำไม่ได้ว่ามันชื่อนกอะไร
เอา พูดต่อพูดต่อก็ไปตัดเอา
อาจารย์มันชื่อนกอะไรนะ
กามช้างเงือกเงือกกามช้าง
นกกาช้าง
เออ
ใช่นกกาช้าง
นกเงือก
เอาต่อเลย
ค่ะ อย่างรอบที่แล้วนะคะ ที่เรามาก็ประทับใจตรงที่ว่าเราได้มาเจอนกเงือกกามช้าง ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นนกตัวนี้เลย พี่ๆที่อยู่ที่นี่ก็ได้เห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ
อ่ะทีนี้
เมื่อกี้เห็นอะไร
เมื่อกี้เห็นนก
แก๊ก
นกแก๊ก
นกแก๊ก
ตอนเดินขึ้นเป็นไงตอนตอนเดินที่ขึ้นเขาเป็นไงบ้าง
ตอนเดินขึ้นเหรอคะ หอบมากเลยค่ะ เพราะว่าทางที่มานะคะ ค่อนข้างจะชันค่ะ แต่ก็มีพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลเป็นอย่างดีก็ทำให้รู้สึกว่าโอเคอะค่ะ รู้สึกว่าไม่เหนื่อยมากจนเกินไปก็ ถ้าขึ้นมาแล้วมาเจอกับบรรยากาศแบบนี้ได้สูดอากาศดีๆแบบนี้ก็รู้สึกว่าคุ้มค่าที่ได้เดินขึ้นมาค่ะ รู้สึกว่าหายเหนื่อยค่ะ
อืม ทีนี้พี่ต่ออยากให้น้องกีตาร์เชิญชวนเพื่อนๆนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหน่อยอ่ะอ่า
ค่ะสำหรับกีตาร์นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนักท่องเที่ยวทุกคนนะคะ ที่ยังไม่เคยมาผาตามุมนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมานะคะ เพราะว่าถ้าได้มาแล้ว ทุกคนจะได้มาเห็นบรรยากาศดีๆแบบนี้ได้มาเห็นพระอาทิตย์ขึ้น ได้มาเห็นนกพันธุ์ต่างๆ ซึ่งบางที่แบบไม่มีเลยแต่มีที่นี่ที่เดียวแบบนี้ค่ะ ที่เรายังอนุรักษ์ไว้ได้อยู่ และก็ที่นี่นะคะ ก็มีลานกางเต็นท์ลานชมดาวอยู่ที่ผาธนำเจนนะคะ เอ้ยลานธนำเจนค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ได้มาท่องเที่ยวได้มาสูดอากาศดีๆแบบนี้ด้วยกันค่ะตอนแรก <laughs> พี่ต่อชอบเกณฑ์หนู
โอเคค่ะ